เคยไหมครับย้อนไปสมัยเรียนเวลาเราต้องทำการบ้านส่งคุณครูแล้วเราก็สุดท้ายก็ทำไม่ทันต้องมาลอกเพื่อนก่อนถึงเวลาส่งทุกทีหรือว่าในสมัยเรียนเราเคยเป็นเด็กที่คุณครูเขียนไว้ในสมุดพกว่าเป็นเด็กที่รับผิดชอบงานได้เป็นอย่างดีแต่พอเราโตมาเนี่ยโปรเจกต์ที่เราทำก็มีแผนไว้เป็นอย่างดีเลยแต่สุดท้ายก็ทำไม่ทัน plan ที่ทำไว้ทั้งหมดนิ่งไปหมดพฤติกรรมแบบนี้ครับสามารถอธิบายด้วยศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนั่นก็คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมสวัสดีครับผมอะตอมธรรมเศรษฐ์บุญประชาครับ
ครับ สวัสดีครับ บีนครับ ณภัทร สัตยุตม์ครับ และนี่คือรายการสมุดพก รายการที่จะชวนไปทำความเข้าใจพฤติกรรมด้วยคำอธิบายทางพฤติกรรมศาสตร์ครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของเมื่อกี้อะตอมเกริ่นไปเรื่องของการ
เรื่องเกี่ยวกับการทำงานเราต้องมีการวางแผนไว้
อ่า ใช่ แต่ว่าแผนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้
เออ ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของเวลาเกินงบบานงานไม่เสร็จ อ่า วันนี้จะคุยกันเรื่องของหัวข้อประมาณนี้ ปกติอะตอมวางแผนกับเรื่องอะไรบ้าง
เฮ้ยจริงๆเราก็ต้องวางแผนหลายเรื่องนะครับก็คือทั้งส่วนตัววางแผนเรื่องเรื่องชีวิตด้วยว่าเออเราจะเติบโตไปข้างหน้าเป็นยังไงปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงวางแผนการเก็บเงิน
อืม อืม
เออหลังๆเรื่องทุกเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนได้มีโอกาสทำกันมากขึ้นถ้าเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องงานกันดีกว่าว่าเราวางแผนว่าเราจะต้องส่งงานวันนี้ อ่า หรือว่าบางทีเดี๋ยวนี้มันเป็นการทำอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ ก็คือว่าเรามีงบประมาณที่จำกัดประมาณนี้
อืม
แล้วก็ต้องส่งงานให้ได้ช่วงเวลานี้
ครับ
ปกติอะตอมแบบได้ทำงานอะไรแบบนั้นบ้างหรือเปล่า
งานที่เราจะต้องวางแผนเอาไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ที่เป็นเหมือนโปรเจกต์โปรเจกต์
มีสิในการทำงานก็มีมีโปรเจกต์ที่เหมือนกับเป็นโปรเจกต์ระยะยาวแล้วเราก็ต้องวางแผนทั้งเรื่องของเงินเรื่องของ
อ่า
resource เรื่องของคนของ task ต่างๆ
อืม
ครับ
ปกติทำได้เป๊ะตามนั้นเลยไหม วางแผนไว้แล้วก็ส่งตามนั้น งบประมาณเป๊ะตามนั้น
ตอนวางแผนน่ะเป๊ะแต่ตอน
อ่า
execute เป็นอีกเรื่องนึง
อ่า พอระหว่างทางเนาะ พี่ก็เป็นเหมือนกัน ก็คือว่าตอนวางแผนไว้เนี่ย บางทีตอนของงบประมาณ ตอนไป defend ให้ได้ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็ตั้งใจว่ามันได้ตามนี้แหละ เราก็คิดมาอย่างดีแล้ว
ครับ
แต่พอเริ่มทำจริงไปเรื่อยๆ ยิ่งผ่านเวลานานไป มันเหมือนต้องไปปรับเปลี่ยนหน้างาน ไปพยายาม เขาเรียกว่าดิ้นรน อ่า ดันด้นให้สุดท้ายมันผ่านไปได้ในที่สุดตามกำหนดที่ตั้งใจ แล้วก็งบประมาณไม่บานเกิน
ครับ
อืม ทีนี้ให้ตอมยกตัวอย่างสิ อย่างในบ้านเราหรือในสังคมเรา เอ๊ะ ปกติเราเจอแบบพวกปัญหาที่วางแผนไว้แต่มันไม่เสร็จตามกำหนด
อืม
หรือว่ามีปัญหาพวกเนี้ย มีอะไรที่อะตอมแบบรู้สึกว่า เออ เห็นเด่นชัดบ้าง
อ่ะพูดได้เลยใช่ไหม
อ่ะ พูดได้ พูดได้
ไม่ในในบ้านเรามันก็มีโครงการที่เราเห็นหลากหลายนะ
อืม
เออเรารู้สึกว่าใน ในพวกโครงการต่างๆ อย่างเช่น Hopewell อย่างเงี้ย
อื
ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันถือว่าเขาก็เออวางแผนไว้แต่ทำไม่เสร็จ
มอ่า อ่า
หรือว่าถนนพระรามสองอย่างเงี้ยก็
อ่า
ก็เป็นอันนึงที่สร้างมานานนะ
ใช้เวลานานอ่าแต่ว่าเขาบอกว่าถนนพระรามสองเนี่ยไม่ใช่ว่าสร้างไม่เสร็จ
เออสร้างมานานได้ยิน
แต่มีโครงการใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างอย่างต่อเนื่องอ่าต่อเนื่องมา
ครับ เอามีโครงข่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเออ
ยี่สิบสามสิบ ปีก็
โอเค
ทำอย่างต่อเนื่องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ตัวอย่างที่คุยเนี่ยเพราะว่าที่พี่อยากชวนคุยเพราะว่ามันมีหลายๆงานวิจัยเลยที่ก็พูดถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการส่งงานในห้องเรียน
อืม อืม
การที่ผู้บริหารบอกว่าวางแผนว่าธุรกิจนี้จะเติบโตหรือว่าธุรกิจนี้จะไปได้ดีสำเร็จหรือกระทั่งเรื่องของการคมนาคมการสร้างสะพานสร้างราง
ครับ
สร้างถนนเอ่ออยากฟังอันไหนก่อน
อืม มันมีคำอธิบายหมดเลยใช่ไหม
ไม่มันมีตัวอย่างให้เห็นเออ
เอาเรื่องเอาเรื่องส่งงานก่อนดีกว่า เพราะรายการเราเป็นรายการสมุดพก
อ่า
นี่สมุดพกย้อนกลับไปดูอีกทีนึงอ่ะ มันมีคุณครูเขียนไว้นะว่าเป็นคนรับผิดชอบงานที่ตัวเองต้องทำได้ดีอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วเรากลับมาสะท้อนตัวเองว่า แต่ตอนโตมาเรายังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมนะ
ตอนเด็กทำได้ดีเออตอนโตว่ากันอีกที
แต่ว่าทำไม ทำไมตอนโตเราถึง ถึงทำไม่ได้อ่ะ
ใช่อย่างนี้วันนี้เดี๋ยวเข้าคำอธิบายอ่ามันก็อาจจะเป็นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่ส่งงานในห้องเรียนเป็นแบบเหมือนเขียน thesis ทำ assignment เนี่ย
ครับ
กับทำการบ้านส่งครูครูเขาก็บอกให้ลองบอกว่าเนี่ยมันจะมีเลขของ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหนเธอลองเขียนเวลาหน่อยซิว่าเธอจะเสร็จงานเนี่ยมันจะคืบหน้าไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันไหนจะคืบหน้าไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนวันที่เท่าไหร่แล้วเธอคิดว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันจะเสร็จเนี่ยมันจะเป็นวันไหนอ่าเขาก็ให้เด็กลองเขียนก่อนตอนต้น
ลองทายใช่ไหม ลองทายว่า
อ่าลองประเมินตัวเองว่า
ว่าจะทำเสร็จครึ่งหนึ่ง
ใช่
เมื่อไหร่
ใช่อ่าตอมคิดว่าผลลัพธ์เป็นยังไง
ผลลัพธ์เหรอ
พอตอนลงไปลงมือทำจริงอ่าตอนที่
เออ เด็กที่จะทำได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วทำได้อย่างที่ ที่ทำนายไว้อะเนาะ น่าจะมีไม่เยอะหรอก
อ่าเพราะคำตอบก็คือว่าตอนที่พอถึงจุด checkpoint ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเด็กที่ทำตามได้จริงเนี่ย คิดว่าสักเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งอะ
อ่าเฉลยก็คืออยู่ที่ประมาณแค่
ครึ่งหนึ่ง
สิบเปอร์เซ็นต์ เองประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่
อา
พอถึงเวลาครึ่งอ่าทำงานสำเร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แล้วตรงตามที่ทำนายหรือว่าคาดการไว้มีแค่
ครับ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์พอขยับไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนเพิ่มเข้ามาอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบสามารถประเมินตัวเองได้เป๊ะแต่ตอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมันครึ่งหนึ่งที่สามารถประเมินได้ถูกแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ประเมินตัวเองถูกอยู่ดีการวางแผนของคนเราเนี่ยมันมีอคติทางความคิดมันมีทางลัดทางความคิดที่ทำให้เราเนี่ยพลาดท่าตกร่องประมาณนี้เสมอเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมันเห็นแพทเทิร์นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับบุคคลเนาะการส่งงานคุณครูจนไปกระทั่งนักธุรกิจทำธุรกิจว่าคิดว่าธุรกิจเขาเนี่ยจะเติบโตประมาณนี้หรือว่าจะขยายไปประมาณนี้เมื่อไหร่ยังไง
อืม ครับ อืม
ก็ไม่ตรงอยู่ดี
อืม หรือแม้แต่ภาครัฐ
ภาครัฐใช่เรื่องของการสร้างสะพานสร้างโอเปร่าเฮาส์ของซิดนีย์การสร้างรางรถไฟ อ่าสิ่งเหล่านี้ delay หมดอ่าแต่ว่ามันก็มีงานวิจัยที่แอบศึกษาเพิ่มว่า
อื ม ครับ
สุดท้ายแล้วมันบานที่เงินหรือมันบานที่เวลา อ่าแต่ว่ามันก็เอียงไปทางว่าบานที่เรื่องของเงินเนี่ยมากกว่าอ่ามากกว่าเรื่องเวลาแต่สุดท้ายก็บานทั้งคู่
อืม ครับ อืม
อาจจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ระดับบุคคลจนกระทั่งไประดับแบบว่าคนแบบว่า
อืม
สังคมใหญ่ๆที่มีหลายคนเป็นเมกะโปรเจกต์เนี่ยก็บานแล้วก็ถึงแม้มีคนพยายามช่วยดูมีคนแบบพยายามแบบวิเคราะห์ไตร่ตรองกันให้ดียังไงก็ยังพลาดท่าเสียทีอยู่ดี
ครับ อืม
ให้ทายอะตอมคิดว่าทำไม
อ๋อ ทำไมเหรอ เพราะ เป็นเพราะว่า เราอาจจะคิดว่าเราทำได้อะ
อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ไหมตอนที่เราวางแผนเราก็คิดว่า
อืม
เฮ้ย ประมาณนี้แหละ มันต้องเคย มัน เราเคยทำได้มาก่อน อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่อันนั้นเป็นคำอธิบายหนึ่งพี่บอกว่าคำอธิบายเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็นสี่ข้อใหญ่ๆเอ่ออันแรกคือเรื่องของบางทีเราเนี่ยละเลยหรือลืมประสบการณ์เก่าว่าเอ้ยตอนโปรเจกต์ที่แล้วหรือตอนที่เราเคยทำเรื่องประมาณเนี้ยมันมีอุปสรรคมีระหว่างทางที่มันเป็นยังไงเพราะบางทีเราจำแต่เรื่องดีจำว่าเอ้ยเรื่องนี้เราผ่านมาได้แล้วเราก็เสร็จแต่เราลืมไปเลยว่ามันเคยมีอุปสรรคหรือว่ามีแบบว่าจุดที่เราติดขัดอยู่อันแรกคือลืมข้อมูลเก่าไปว่ามันเคยเป็นยังไง
ลืมข้อมูลเก่า
อ่า
ว่า ค เราเคยทำพลาดมาก่อน อย่างเงี้ยเหรอแล้วเราก็เลยพอตอน
ใช่ใน
Planning งานใหม่เราก็
คิดในแง่ดีว่ามันคงไม่มีมันคงไม่มีอะไรที่พลาดแบบนั้นมันคงไม่มีอุปสรรคแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย
คิดใหม่ คิดในแง่ดีเลย อืม
อ่าอันที่สองคือเราคิดว่าตัวเราเนี่ยมีความสามารถเราเก่งเราควบคุมได้
ครับ
เอ่อเราเขาเรียกว่ามองในแง่ดีเอ่อแล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเราคิดว่าเราคงไม่โชคร้ายมันคงไม่มีอะไรที่มาเป็นความเสี่ยงมาเป็นอุปสรรคไม่มีอุทกภัยไม่มีอะไรมาห้ามเราได้เราคิดว่าเราจะอยู่ในเส้นที่ตรงเลยโชคดีไม่มีการขึ้นขึ้นลงลงในความแปรปรวนของสิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆเอ่อแล้วก็ข้อสุดท้ายคือบางครั้งเนี่ยการที่เราวางแผนเนี่ยเราอยากให้คนอื่นมองเราในในมุมที่ดีเพราะว่าการวางแผนที่ใช้เวลากระชับใช้งบประมาณจำกัดเนี่ยแล้วก็สมเหตุสมผลเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะทำให้คนเนี่ยมองเราว่าเฮ้ยเก่งดีมีความสามารถแต่ว่าจริงๆคนที่เก่งกว่าอาจจะเป็นคนที่ประเมินได้แม่นยำแล้วก็ประเมินว่าจริงๆมันอาจจะมีอุปสรรคเหล่านี้เกิดขึ้นนะก็เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งโดยสี่ข้อเนี่ยที่พี่รวมกันเนี่ย
อืม อืม อืม
หลายๆครั้งเราจะเรียกว่ามันเป็น optimism bias หรือว่า
Optimism Bias
ใช่ก็
Optimist ก็คือแบบ Optimistic
การมองโลก ใช่การมองโลกในแง่ดีอ่าบางทีก็คือมาเรามองโลกในแง่ดีกันไปในแง่ดีกันไปว่าเอ้ยถึงแม้เราเคยเจออะไรมาในอดีตเราก็คงไม่เป็นอย่างนั้นแหละเรามองว่าเอ้ยฉันเก่งนะฉันควบคุมได้คนอื่นที่มันบานปลายเพราะเขามาไม่เก่งหรอกเขาก็อาจจะด้อยกว่าเราอันที่สามคือมันเป็นเรื่องของโชคร้ายเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกเราคงจะอยู่ในโอกาสที่ดีจังหวะเวลาที่เหมาะสมไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคแล้วข้อสุดท้ายคือคงเป็นเรื่องว่าเราอยากมองตัวเองเนี่ยในมุมที่ดีเราก็เลยสะท้อนสิ่งเหล่านั้นออกไป
มองโลกในแง่ดี อืม อืม ครับ อ๋อ อยากให้พี่วินอธิบายเพิ่มหน่อยสิ ข้อ สอง น่าสนใจ ทำไมเราถึงมองว่าเราเก่งกว่าคนอื่นน่ะ มันมมีคำอธิบายไหม?
อ่าอันนี้มันเป็นแบบอคติทางความคิดอันหนึ่งที่
เออ
เราเรียกมันชื่อว่า illusory illusory คือเหมือนภาพลวงตา
ครับ
illusory of control อ่า
Illusory of control คือหมายถึงว่า control ตัวเองเนี่ยเหรอ?
ใช่เราคิดว่าเราจะควบคุมสิ่งต่างๆได้เขาบอกว่าอุปสรรคเนี่ยแม้จะโผล่ขึ้นมาฉันก็จะแก้ไขปัญหาได้ หรืออีกอันหนึ่งก็เรียกว่า confidence bias ก็คือว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันน่ะเหนือกว่าค่าเฉลี่ยฉันเหนือกว่าใครอ่าถึงแม้คนอื่นเนี่ยที่เจอเรื่องนี้นะเขาจะต้องดีเลย์ไปเป็นเดือนๆแต่ตัวฉันเนี่ยเก่งกว่าค่าเฉลี่ย
อืม ครับ
ยังไงซะก็คงแบบว่าไม่พลาดท่าไปแบบนั้นหรอกเพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ย
อา
การที่เรารู้สึกว่าเก่งกว่าคนอื่นเพราะเรามั่นใจในตัวเองเกินแล้วก็รู้สึกว่าควบคุมสิ่งต่างๆได้ทุกอย่างมันเป็นความสามารถฉันที่สามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้พอทำทำไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวจริงๆฉันก็เป็นค่าเฉลี่ย
ก็เหมือนค่าเฉลี่ยเหมือนกัน ก็คือมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ อันนั้นคือเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้น
นะ
แต่ว่าในอคติของเราคือเราคิดว่า
ใช่
เออ เราน่าจะทำได้เก่งกว่านั้น ตะกี้ตัวเลือกแรกที่เลือกไปคือเลือกให้เลือกทายกันเรื่องเกี่ยวกับการส่งงานก่อน
ใช่ อา
มันมีตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับการทำงานไหมในในวงการธุรกิจหรือในอะไรอย่างเงี้ยที่ที่คนไม่สามารถทำได้ตามนั้นจริงๆ
มีมีมีเพราะว่าเอ่ออย่างเมื่อกี้สี่คำอธิบายนั้นเรื่องของ planning นะครับเพราะเอ่ออย่างนักธุรกิจเวลาทำเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าโอกาสทางธุรกิจที่จะทำหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยจะดำเนินการแบบผลิตภัณฑ์ผลิตสินค้าออกมาขายหรือว่าจะเอาบริการนี้ไปให้บริการคน
อืม ครับ
บางทีเขาเนี่ยคาดการณ์หรือทำนายโดยคิดแบบว่าโชคจะเข้าข้างเขา
อืม
เออแล้วบางทีเวลามันเห็นตัวอย่างของคนอื่นที่ผิดพลาดไปเนี่ยแล้วถึงแม้เขาจะทำเรื่องคล้ายๆกันแต่มันก็มี bias อีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า fundamental attribution error ก็คือว่า
แปลว่าอะไรนะ
คือว่าหลายๆครั้งเวลาเราเห็นคนอื่นเนี่ยผิดพลาดเนี่ยหรือมีเอ่อเขาเรียกว่ามีอุปสรรคเนี่ยเราจะโทษว่ามันเป็นเพราะตัวเขา
ครับ อ
โดยละเลยไปืว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งรอบๆตัวเนี่ยที่กำหนดให้เขาอะต้องเป็นแบบนั้นอืมมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเรากลับมามองที่ตัวเราเนี่ยเราเชื่อว่าตัวเรามีความสามารถมากกว่าโอกาสโชคจะเข้าข้างเราแล้วก็ปัญหาคงไม่เกิดแบบเขาหรอกเพราะที่เกิดแบบเขาเพราะว่าเขารับมือได้ไม่ดีอ่าแต่จริงๆแล้วพอเราไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแบบเขาอะสุดท้ายก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแหละเออเพราะ
ม ครับ อืม อืม มันเป็นเพราะตัวเขา อา เราก็มี error ของเราอยู่
ใช่เพราะว่าในมุมของเอ่อเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยพอเราลองมาดูว่าปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับคน
ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็เป็นค่าเฉลี่ยเราเนี่ยการที่จะไปยืนในจุดที่มันแบบเป็น
อืม
top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ top สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบว่าความสามารถของโอกาสต่างๆจริงๆมันมีโอกาสน้อยเราก็จะเดินเล่นอยู่ตรงกลางๆเป็นเหมือนทุกๆคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องทดไว้ว่าถ้าเราจะต้อง plan งาน
ครับ
อาจจะต้องกลับมานึกถึงสี่ข้อเหล่านี้ว่าเอ้ยข้อมูลเก่าเราละเลยไหม
อืม ครับ
ข้อสองคือให้เรามั่นใจไปหรือเปล่าถ้ามั่นใจเกินต้องบอกพยายามบอกตัวเองว่า
เราก็อยู่ในค่าเฉลี่ย
เราก็คงเหมือนเหมือนคนอื่นเราอยู่ในค่าเฉลี่ยเหล่านั้น
ครับ
แล้วก็โชคเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีฤดูกาลมีเรื่องยากๆเกิดขึ้นระหว่างทางเราจะคาดหวังว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบทางราบเรียบเนี่ยคงไม่ได้
อืม
แล้วข้อสุดท้ายคงเป็นเรื่องว่าบางทีเราก็ไม่ต้องหล่อเสมอไปคือเราก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ถ้าจะทำให้สำเร็จมันคงมีอุปสรรคเหล่านี้แล้วผมก็คงไป struggle หรือว่าไปตะกุกตะกักอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่ง แต่ว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมประเมินแล้วว่ามันจะทำให้งานนี้สำเร็จ
อือฮึ สำเร็จ
โดยที่มีสิ่งเหล่านี้แบบคาดการไว้แล้ว
อันที่ สี่ ก็คือที่แบบว่าเราอยากให้คนอื่นมองเราในแง่ดีใช่ไหม แต่ว่าถ้า
อืม
ถ้าเราจะทำให้มันตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น เราก็เลยบอกว่า เออ บางทีเราก็ไม่ต้องหล่อเสมอไป อาจจะไม่ได้ต้องดูดีในสายตาคนอื่นเสมอไป แค่ยอมรับความจริงที่มันเป็นอยู่
ใช่
จะถามต่อพอดีว่า เออ แล้วอย่าง สี่ ข้อที่ผ่านมาที่มันเป็น bias เนี่ย เราแก้ยังไงดี เพื่อที่จะทำให้ แพลน งานที่เรา แพลน ไว้สามารถไปถึงได้จริงๆ
อ่าทีนี้ก็เลยสรุปเป็นแบบคำแนะนำครับว่าถ้าสมมติว่าเรายอมรับความจริงว่าสมองของเราพวกเราเนี่ยก็จะมีปัญหานี้เรียกว่า planning fallacy ก็คือ plan แล้วนิ่ง
อืม
แล้วก็ plan ไว้อาจจะบานปลายก็คือคอนเซปต์ก็คือเวลาเกินงบบานงานไม่เสร็จเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วยอมรับว่าเราก็เป็นหนึ่งคนในนั้นเนี่ยผมให้คำแนะนำอยู่สี่ข้อด้วยกันที่ว่าเราเนี่ยจะเอาไปใช้ในชีวิตนะอย่างข้อแรกพี่เรียกว่า
ครับ
devil's advocate หรือว่า
Devils Devil ที่แบบปีศาจ
ปีศาจนะให้มีปีศาจสักคนหนึ่งที่มาแบบว่าช่วยสะกิดเตือน
อืม อืม
ขยายความก็คือว่าบางทีแล้วเวลาเรานั่งทำงานกันเป็นกลุ่มหรือว่าออกแบบโปรเจกต์พวกนี้เนี่ย
ครับ
เราจะมีแต่คนคิดไปในทางเดียวกัน
อือฮึ
ว่าเอ้ยเห็นดีเห็นงามอ่าว่าเอ้ยอย่างนี้โอเคแล้วเออเวลาประมาณนี้โอเคแต่ถ้าเรามอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งเป็นเหมือนปีศาจที่คอยสะกิดเตือนหรือคอยเห็นต่างเขาก็จะคอยเห็นต่างว่าเอ้ยอย่างเงี้ยจริงเหรอไม่เชื่อหรอกไหนมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคือเขาจะคอยถามทวนหรือคอยเช็คว่าที่พูดมายังไม่เชื่อไหนช่วยหาหลักฐานมาประกอบหรือว่าช่วยตอบให้ชัดเจนให้อีกหน่อยอันนี้ก็จะเป็นอันที่ช่วยได้ว่าเราจะเริ่มมีมุมมองที่ต่างไปเพราะบางทีการที่เราคิดเหมือนเหมือนกันในกลุ่มเนี่ย
อืม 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 ครับ
แพลนมันก็เลยมีแต่คนในที่เห็นแต่เรื่องโปรเจกต์ที่อยากทำมีความหวังในเชิงบวกแล้วเชื่อว่าทุกอย่างมันจะเข้าข้างเราแต่พอเรามีสักคนหนึ่งที่เห็นตรงข้ามว่าไม่จริงหรอกโชคไม่น่าเข้าข้างแล้วเราก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นนะพอมีมุมมองนี้เข้ามาในทีมเนี่ยเราก็จะเริ่มกลับมาสู่แบบความเป็นจริงมากขึ้นเมื่อกี้คืออันที่หนึ่งเนาะก็คือเรียกว่า
อืมๆ
Devil's Advocate ก็คือการมีปีศาจสักคนหนึ่งอยู่ในทีมที่คอยสะกิดเตือนคอยคัดค้านว่าไม่เชื่อหรอกไม่จริงหรอกมันช่วย
อา
defend มาหน่อยว่า
เป็นเหมือนฝ่ายค้านนะ
อ่าใช่
แม้พูดถึงเหมือนแบบเป็นฝ่ายค้าน
จริงๆการมีฝ่ายค้านก็ดีนะเหมือนช่วยช่วยทำให้เราคิดรอบคอบ
เออ ครับ
คิดอ่ารอบด้านแล้วก็ดูความคุ้มค่าให้มากขึ้นว่ามันจะเป็นจริงได้อย่างนั้นไหม
อืม เพราะนั้นเราไม่ควรจะเกลียดเขา หมายถึงว่าในในมุมของฝั่ง
ไม่ไม่พี่พี่ไม่เคย
ของฝั่งสนับสนุนน่ะ
อ่าคนที่คัดค้านอ่า
ของสนับสนุนเราไม่ควรจะไปเกลียดคนที่คัดค้าน คือบางทีเขาอาจจะเป็น Devil Advocate ให้เราได้
ใช่และจริงการมอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งในทีมทำหน้าที่นั้นเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกลำบากใจด้วยที่จะคัดค้านเพราะว่าเขาบอกว่านี่คือบทบาทเขา
อืม อ๋อเล่นบทเล่นบท Devils
ที่จะช่วยสะกิดเตือน ใช่ทุกคนในทีมก็เวลาถามมาเราก็จะไม่รังเกียจว่าทำไมขัดจังทำไมแบบไม่อยากทำเหรอไม่หรอกแต่นี่คือบทบาทที่เขาจะช่วยทำให้เราอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น
เออ อืม เออ เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้นะ ลองให้คนหนึ่งเป็นปีศาจดู
อ่า
แต่งมาให้เหมือน
ใช่ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นอาจจะใส่หมวกหรือว่าแบบติดป้ายชื่อก็ได้เนาะแต่ก็อาจจะสลับคนกันไปเพราะแต่ละคนก็ถนัดไม่เหมือนกันในมุมมองที่จะช่วยคัดค้านหรือช่วยแบบตรวจทาน
ครับ อันนี้คือวิธีแก้อันที่หนึ่ง
ใช่
อันต่อมาฮะ
อันที่สองคือเรามีคนที่เคยผ่านเรื่องนั้นมาก่อนมีคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นการที่เราเอาโปรเจกต์หรือเอา plan ของเราเนี่ยไปให้เขาดูหรือไปปรึกษาเพื่อขอ feedback เนี่ยช่วยมากเพราะหลายๆครั้งถ้าเรา feedback กันเองพอเราอินกับเรื่องนั้นเนี่ยเราจะ feedback แต่ในเชิงบวกว่าเฮ้ยจริงเลยดีเลยน่าทำมันเป็นไปได้แต่พอเราไปหาคนที่เขาเคยทำเรื่องนี้หรือมีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นมุมบางมุมที่เราละเลยไปหรือข้อมูลในอดีตที่เราอาจจะมองข้ามเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะช่วยชี้ให้เห็นว่าจุดไหนพัฒนาเพิ่มได้อันนี้เรียกว่า
อืม ครับ
feedback โดยที่มองในมุมว่าอาจจะพลาดหรืออาจจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นได้ในอนาคต
อืม คือเราไปขอ feedback คนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ว่ามีอะไรที่น่าจะพลาดบ้าง เพราะว่าที่เราคุยกันคือ plan ที่ optimistic เกินไป มันก็มีโอกาสจะพลาดได้ เพราะนั้นเราเลยไปถามเลยว่าคนที่เคยทำมาก่อนเนี่ยเขาพลาดตรงจุดไหนบ้างอะไรที่เราจะตกร่องได้บ้าง
ใช่เขาเคยเจออะไรมาบ้างเขาเคยแบบว่าไปเสียเวลากับตรงไหนนานเราก็จะทำให้เราก็ปรับเวลาปรับแผนเราเนี่ยได้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้น
อืม ครับ อันแรกคือเราหา devils อันที่สองคือเราขอ feedback
อ่าไปขอ feedback
แต่เรา เออ ไม่ต้องขอ feedback จาก devil ตลอดถูกไหม คือเรา
ไม่ไม่คือ feedback เนี่ยมักจะมาจากคนที่เขาเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าอาวุโสกว่าเนี่ยแต่ devil อาจจะเป็นคนในมุมมองระดับเดียวกันหรือคนในทีมคนในออฟฟิศก็ได้
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือสองอันแรกก็คืออันแรกคือมองมุมต่างบ้างอันที่สองคือขอประสบการณ์จากคนที่เคยทำมาก่อน
อืม ครับ
อ่าให้ชี้ให้เห็นว่าเราผิดเราข้ามอะไรไปไหมเนาะอันที่สามคือคือการถอยออกมามองในมุมของข้อมูลมากขึ้นว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ใช่เราที่เคยทำเป็นสิ่งแรกในโลกหรอกมันมีมันมีข้อมูลที่เคยทำมาก่อนหรือกระทั่งตัวเราเองก็อาจจะเคยทำอะไรที่คล้ายๆกันมาก่อน
อืม อือฮึ
การกลับไปมองด้วยข้อมูลเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าโปรเจกต์เหล่านั้นเคย plan ไว้เท่านี้แล้วมันก็จะ delay บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะ delay บวกไป
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเองพอเห็นข้อมูลเหล่านั้นแล้วเราอาจจะลงไปในรายละเอียดหน่อยว่าเอ๊ะทำไมมันถึง delay ขนาดนั้นและเราเองก็อย่าเพิ่งมั่นใจตัวเองเกินว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นก็คืออาจจะวิ่งเล่นอยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นว่าสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะ
อืม ๆ
delay ตามนั้นเราเอากลับมาใส่ในแผนของเราให้มันแบบครบถ้วนรอบด้านว่า
อืม
เอ้ยเราไปศึกษามาแล้วนะในข้อมูลเก่าๆ
ครับ
เราเองก็อาจจะเป็นแบบโปรเจกต์เหล่านั้นได้
อ๋อ ก็คืออันเนี้ยคือวิธีแก้ของ bias ข้อแรกที่บอกว่าลืมอดีต เพราะนั้นเราก็เอาประวัติศาสตร์เนี่ยมากางดูเลย
ใช่
โดยใช้ข้อมูลใช้
ใช่
Data ที่เราเคยทำ
ขยายความเรื่องลืมอดีตหน่อยนึงก็ได้ก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยเราต้องการจะให้เราตัวเราเองเนี่ยมองตัวเองในมุมดีเพราะฉะนั้นเวลาถามว่าอะตอมโตขึ้นมาเป็นยังไงหรืออะตอมทำโปรเจกต์นั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าอะตอมทำโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ยอะตอมก็มักจะ
อืม ครับ
ในความทรงจำเนี่ยเราก็จะจำได้แต่เรื่องดีๆ เพราะว่าเราอยากเพราะจริงๆสมองเราเนี่ยเราก็เรื่องราวในชีวิตเราเนี่ยมันมีเรื่องให้จำเยอะมาก
อือฮึ
สมองก็เลยมีทางลัดว่าจำแต่อันที่เด่นๆจำแต่อันที่ทำให้ตัวเรายังรู้สึกว่าเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพที่เราอยากเป็น
อือๆ อืม อืม ๆ อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นการมองโลกในแง่ดี เพราะจริงๆมนุษย์เรามันก็มีทั้งทำไม่ดีทำดี แต่เราเลือกที่จะจำแต่สิ่งดีๆมาแล้วเราก็หวังว่าโปรเจกต์ถัดไปเราจะใช้สิ่งดีๆเหล่านั้น
อืม ครับ เราก็จะใช้สิ่งดี ๆนั้น
ไปไปทำโปรเจกต์ให้สำเร็จอันนี้ก็
เออแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็เลยต้องทบทวนด้วยว่า ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ะแล้วข้อสุดท้ายค่ะก็คือให้เราเนี่ยลองแบ่งโปรเจกต์นั้นเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆ
อา
เพราะว่าในงานทดลองเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างบอกว่าให้ประมาณเวลาทำโปรเจกต์ A อ่าคนก็จะประมาณเวลาสมมติบอกว่าใช้เวลาสามเดือน
อือฮึ
แต่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าให้ประมาณเวลาทำ เอ จุด หนึ่ง เอ จุด สอง เอ จุด สาม จุด สี่ ก็คือประเมินทีละชิ้นเล็กๆก่อน
อืมๆ
อ่าแล้วสุดท้ายให้เอามารวมกัน ปรากฏว่าคนที่ซอยย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วประเมินแบบชิ้นเล็กๆเนี่ยพอติดตามไปแล้วมีความใกล้เคียงกับความจริงมากกว่า อันนี้ขยายความคือว่าสมองเราเนี่ยมองอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะจินตนาการอนาคตได้ไม่เก่งขนาดนั้นและอาจจะเชื่อในเขาเรียกว่าโชคลางหรือว่าเราจะแบบเป็นคนโชคดีทำให้เราประเมินแล้วใช้เวลาน้อยแต่ปรากฏว่าพอเรามองชิ้นเล็กๆเนี่ยเราอาจจะเห็นอุปสรรคอะไรได้ง่ายกว่าว่าอันเนี้ยมันจำเป็นต้องไปติดต่อฝ่ายกฎหมายจำเป็นต้องไปใช้เวลาในการรอคอยฝั่งนั้นส่งข้อมูลกลับมาคือการมองชิ้นเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นประสบการณ์และการเดินเพื่อทำชิ้นเล็กๆนั้นให้สำเร็จได้มากกว่าเพราะฉะนั้นคำแนะนำสุดท้ายมันคือกลายเป็นว่าโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยพอเราแตกเป็นชิ้นเล็กๆประเมินเวลาแบบชิ้นเล็กๆก่อน
อืม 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 ครับ อา อืม ครับ
แล้วค่อยเอามารวมกันให้เป็นเวลาของโปรเจกต์ใหญ่อันนี้ก็จะใกล้เคียงมากขึ้น
มันมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าด้วยไหม เหมือนเวลาเราจะเก็บเงิน
ใช่
หนึ่งล้าน อย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ทำยังไงให้ได้เงิน หนึ่งล้าน มันมันยังนึกไม่ออกนะนึก
ใช่ ซื้อหวยทุกวันอันเนี้ยซื้อหวยทุกครั้งอะไรเงี้ยเออ
นึกออกเออ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น หรือเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน เรารู้สึกว่า เออ มันพอมี ความเป็นไปได้อยู่ แล้วเราก็จะทำได้สำเร็จ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับในอีพี
ครับ
เนี้ยเราก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ยลองกลับมาดูว่าการวางแผนแล้วนิ่งหรือว่าวันนี้เราพูดกันเรื่องของ Planning Fallacy แล้วก็สาเหตุสำคัญที่มันทำให้เราเป็นแบบนั้นเนี่ยคือเรียกว่า Optimism Bias หรือว่าการที่เราเนี่ยมองโลกในแง่ดีมองตัวเราเองดีมองสิ่งแวดล้อมหรือโอกาสต่างๆหรือความเสี่ยงต่างๆในแง่ดีแล้วก็มองว่าฉันเองเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบคนอื่นทุกอย่างจะเข้าข้างเราหมดเนี่ยพวกนี้มันทำให้บางทีตอนวางแผนเราวางแผนได้ไม่ใกล้เคียงจริงแล้วก็ทำให้เวลาเกินงบบานงานไม่เสร็จ
อืม ครับ แต่เราก็มีวิธีแก้เนาะ สี่ ข้อที่พี่บีนฝากไว้ให้เรานะครับ อันแรกก็คือเป็นเรื่องของ Devil Advocate ใช่ไหม คือให้ ให้มีมุมมองของปีศาจ อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการขอ feedback จากคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว อันที่สามก็คือเป็นเรื่องของกลับไปทบทวนดูข้อมูลในอดีตนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการซอยย่อยใช่ไหม จากการมองก้อนใหญ่ๆ เราก็ซอยย่อยๆมา เราจะได้รู้ว่าเราจะทำแต่ละก้อนเนี่ยสำเร็จเมื่อไหร่ แล้วค่อยประกอบมาให้เป็น ผลงานของเรา
เป็นเวลาที่เราคาดการไว้ครับ และนี่ก็คงเป็นเทคนิคที่ฝากไว้ให้ทุกคนลองไปทบทวนดูว่าอะไรที่จะเอาไปปรับใช้อะไรที่เป็นประโยชน์กับเราครับ แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามพวกเราสองคนในรายการสมุดพกได้ทางช่อง
ครับผม
YouTube ของคัดสรร ดีมาก
แล้วก็ใน Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ